ชายผู้นี้ เป็นใคร มาจากไหนไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ๆเขานี่ กำลังแปลงโฉม เรามาดูนะฮะ หลังจากที่เรา ดูเบื้องหลังกันแล้ว นี่ครับ
เขาก็ทายันปากเปลือกตาเลยนะ
แล้วเขาก็มอบกันอย่างนี้มาตลอด
ก็ทามันเกิดเรื่องไว้
นี่เจอตัวจริงเขาแล้ว
อีมดมันก็อยู่ตั้งแต่ครั้งแรก
ก็สุดยอดจริง ๆ ครับ
เพิ่งไม่อยู่แค่ประมาณประมาณสองเดือนเอง
กำลังแปลงร่างนะครับ
มันก็ลืมมดเลยเหรอ
นี่ สุดยอดหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว สุดยอดครับผม รู้สึกเป็นไงบ้างครับ พูดไม่ออกครับก็ยิ้มอย่างเดียว สุดยอดจริงเลย สุดสุด
เป็นเป็นบ้าน เขาเอาสีทาบ้าน
โอเคเลย